ด่วนกรมอุตุประกาศสภาพอากาศแปรปรวนไทยตอนบนเตรียมเก็บของด่วนระวังฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งพร้อมรับฝนยาวๆสี่วันรวด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกรมอุตุนิยมวิทยาให้เฝ้าระวังเนื่องจากบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนหลงฤดูทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายได้และจะมีฝนตกต่อเนื่องหลายวันอีกด้วยโดยจะเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใดบ้างอากาศหนาวเย็นจะกลับมาอีกครั้งในช่วงวันที่เท่าไหร่ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สองเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งทั้งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนโดยการกระจายตัวของฝนจะเริ่มเข้าทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกก่อนและจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคอื่นๆในระยะถัดไปทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่หมุนวนอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่างคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างผ่านกัมพูชาและเข้าสู่ร่องมรสุมที่ขยับขึ้นมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนลงสู่ทะเลอันดามันตอนบนในระยะถัดไปซึ่งเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะแผ่เข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมหลังจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะแผ่เพิ่มมากขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยคาดว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ สาม พฤศจิกายนจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ในช่วงแรกยังคงเกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเมื่อมวลอากาศเย็นที่มีลักษณะแห้งและจมตัวแผ่เข้ามาจึงเข้าช้อนกับความร้อนชื้นมวลอากาศยกตัวขึ้นกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่อาจมีลมแรงติดตามมาด้วย จะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงแรกคือวันที่สามและสี่พฤศจิกายนจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นในวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายนอุณหภูมิบริเวณประเทศไทยตอนบนจะค่อยๆขยับลดน้อยลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสลมหนาวพัดโชยแบบตลอดทั้งวันหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นชุดนี้จะอ่อนกำลังลงอีกทั้งยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีแนวโน้มอาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้จะเคลื่อนตัวมาบริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนแต่จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าเมื่อพายุลูกนี้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ซึ่งเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุในช่วงดังกล่าวก็จะมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้อีกระลอกซึ่งจะส่งผลสกัดกั้นทำให้พายุลูกนี้เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับและอาจเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งด้วยกำลังอ่อนลงเป็นเพียงพายุดีเปรสชันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นถึงแม้ว่าตามโมเดลชี้ให้เห็นว่าพายุลูกนี้อาจมีขนาดใหญ่แต่เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาสกัดกั้นก็จะดูดกลืนความร้อนความชื้นที่เป็นอาหารของพายุลงทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ดียังคงต้องติดตามอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะคะอาจส่งผลกระทบทางอ้อมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเราบ้างการคาดหมายจากโมเดลระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยอาจเข้ามาส่งผลกระทบทำให้เส้นทางและการทวีกำลังแรงขึ้นของพายุเปลี่ยนแปลงไปได้จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยนำรายละเอียดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงที ส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยได้อ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่ยังคงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าที่ผ่านมา โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่หมุนวนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่างเริ่มหมุนวนสาดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีแนวโน้มเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยซึ่งจะทำให้ทั่วไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นตามลำดับต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาโดยในวันนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ จากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำเป็นช่วงที่การกระจายตัวของฝนแผ่เพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ โดยภาคตะวันออกอาจมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณตอนบนและตอนล่างของภาค สำหรับในช่วงดึกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบริเวณประเทศไทยตอนบนขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้พื้นที่เสี่ยงภัยยังต้องติดตามรับมือเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมขังระยะสั้นและน้ำล้นตลิ่งเอาไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้าที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสภาพอากาศแปรปรวนในช่วงต้นฤดูหนาวของบริเวณประเทศไทยตอนบนส่วนภาคใต้เป็นช่วงที่มีฝนตกชุกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามรับมืออย่างใกล้ชิดรวมทั้งเน้นย้ำแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศและดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในบริเวณประเทศไทยตอนบนที่หลายพื้นที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรและตากผลผลิตทางการเกษตร ฝนแม้จะเกิดขึ้นกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่งแต่ก็อาจส่งผลกระทบทำให้ความชื้นมากราคาผลผลิตตกต่ำขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมผ้าใบกันฝนหรือหาสถานที่ในการตากผลผลิตทางการเกษตรที่สามารถป้องกันฝนได้เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ